แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 39 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 8.9 โจทย์ปัญหาการหาร ข้อ 1 เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อ 1 แม่ค้ามีขนมโดนัท 300 ชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละ 9 ชิ้น จัดขนมโดนัทได้กี่กล่อง และเหลือขนมโดนัทกี่ชิ้น โจทย์ถามนะคะ จัดขนมโดนัทได้กี่กล่องและเหลือขนมโดนัทกี่ชิ้น โจทย์บอกแม่ค้ามีขนมโดนัท 300 ชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละ 9 ชิ้น มีอยู่แบ่งเท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธีหาร ประโยคสัญลักษณ์ 300 หารด้วย 9 วิธีทำบรรทัดแรก แม่ค้ามีขนมโดนัท 300 ชิ้น บรรทัดต่อไปจัดใส่กล่องกล่องละ 9 ชิ้น ทำวิธีหารตัวตั้ง 300 หารด้วย 9 9 คูณอะไรไม่เกิน 3 9 คูณ 0 ได้ 0 3 ลบ 0 เหลือ 3 9 คูณอะไรไม่เกิน 30 9 คูณ 3 เป็น 27 27 แล้วนับต่อไปถึง 30 ค่ะ 27 แล้ว 28 29 30 เหลือ 3 9 คูณอะไรไม่เกิน 30 9 คูณ 3 เป็น 27 นับให้ถึง 30 ค่ะ 27 แล้ว 28 29 30 เหลือ 3 ได้ 33 เศษ 3 บรรทัดต่อไปเขียนว่าจัดขนมโดนัทใส่กล่องได้ 33 เศษ 3 ตอบจัดขนมโดนัทได้ 33 กล่องและเหลือขนมโดนัท 3 ชิ้น ข้อ 2 ชาวสวนเก็บมังคุดได้ 250 กิโลกรัม แบ่งใส่เข่ง 4 เข่ง เข่งละเท่าๆกัน ได้มังคุดเข่งละกี่กิโลกรัม และเหลือมังคุดกี่กิโลกรัม โจทย์ถามได้มังคุดเข่งละกี่กิโลกรัม และเหลือมังคุดกี่กิโลกรัม โจทย์บอกชาวสวนเก็บมังคุดได้ 250 กิโลกรัม แบ่งใส่เข่ง 4 เข่ง เข่งละเท่าๆกัน แบ่งเท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธีหาร ประโยคสัญลักษณ์ 250 หาร 4 วิธีทำบรรทัดแรก ชาวสวนเก็บมังคุดได้ 250 กิโลกรัม บรรทัดต่อไปแบ่งใส่เข่ง เข่งละเท่าๆกัน 4 เข่ง ทำวิธีหาร 250 หารด้วย 4 4 คูณอะไรไม่เกิน 2 4 คูณ 0 ได้ 0 2 ลบ 0 เหลือ 2 4 คูณอะไรไม่เกิน 25 4 คูณ 6 เป็น 24 นับไปถึง 25 24 แล้ว 25 เหลือ 1 4 คูณอะไรไม่เกิน 10 4 คูณ 2 เป็น 8 8 แล้วนับให้ถึง 10 ค่ะ 8 แล้ว 9 10 เหลือ 2 ได้ 62 เศษ 2 บรรทัดต่อไปเขียนว่า มังคุดเข่งละ 62 เศษ 2 นะคะ ตอบได้มังคุดเข่งละ 62 กิโลกรัม และเหลือมังคุด 2 กิโลกรัม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง